ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลักสูตร 6 เดือนนะเดือนละ 1,000 เริ่มวันที่ 9 มิถุนา 2567 อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับเมถุนในช่วงของเดือนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับดาวตนุรักของเรานะครับเดินเสิร์ชนะก็คือทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะว่องไวและรวดเร็วแล้วท้ายที่สุดจะเกิดความประมาทเลินเล่อแล้วในช่วงของเดือนนี้ดาวหลายๆดวงก็ไปกองกันอยู่ในราศีพฤษภซึ่งไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนะครับเราเรียกว่าภพเรือนวินาศนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีเมถุนนะครับดาวราศีเมถุนก็จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธเราจะเรียกว่าตนุก็คือตัวเรานะตัวเราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับอันนั้นแหละจะเป็นการขยายอีกทีว่านะครับตัวท่านเองจะเจอเรื่องอะไรดีหรือไม่ดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีกันเราจะเรียกว่าภพพันธุนะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในที่ครอบครัวบรรยากาศต่างๆเนาะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับเอาละ1 ถึง 6ไม่มีปัญหานะตนุไปไหนล่ะก็ตนุก็ไปอยู่ในราศีมีนเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรื่องของกรรมะกรรมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับเกี่ยวเรื่องงานไม่มีปัญหาช่วง1 ถึง 6ไม่มีปัญหานะครับรวมทั้งพันธุไปอยู่ในเรื่องของกรรมะช่วงนี้ก็สามารถที่จะนะครับร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะครับหรือรับนโยบายของบริษัทอะไรต่างๆได้หรือบางคนก็อาจจะนะครับริเริ่มที่จะทำงานร่วมกับญาติกับพี่น้องนะครับอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับหลังจากนั้นตนุรักของเราก็จะทำการยกย้ายราศีเข้าไปในราศีเมษอันนี้ยิ่งดีไปใหญ่เลยดียาวเลยอันนี้ นะครับดีไปตั้งแต่วันที่7นะครับไปจนถึงวันที่24เวลา 19:41 น.นะครับก็แสดงว่านะครับตัวเราเองนี่โชคดีและยังได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยจะหยิบจะจับจะทำอะไรดีเยี่ยมดีงามประเสริฐไปหมดนะอันนี้ถือว่าดีนะตนุรักเราเข้มแข็ง นะอีภพเรือนนึงเหมือนกันนะครับพันธุราภะพันธุราภะก็นะครับสบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับแล้วก็สบายใจนะครับเกี่ยวเรื่องของการเก็งกำไรนะครับบางคนก็พันธุไปรับผลเนี่ยนะครับขายที่ได้ขายทางได้ให้เช่าได้อะไรได้ก็อันเนี้ยถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับตัวเราเอง ยังโชคดีอยู่นะครับในช่วงของ นะครับวันที่7ถึง24นะครับ7ถึง15เนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็นะครับเป็นฤกษ์ เขาเรียกว่าฤกษ์ขอนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนต้องเข้าหานิดนึงนะแล้วก็วันที่16จนถึงวันที่22เนี่ยเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับ แล้วก็วันที่วัน23ถึง24เนี่ยเสวยโจโลฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงจริงจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับจะเป็นในช่วงวันที่9จนถึงวันที่11เราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นไม่ควรจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่14จนถึงวันที่15เนี่ยเราจะเข้านวังปุเอกนะครับรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็วันที่21ถึง22เราจะเข้านวังปุเอกรอบที่2นะครับก็จะทำอะไรช่วงเวลาดังกล่าวถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นก็หมดโปรโมชั่นเรียบร้อยนะครับตนุเข้าเรือนวินาศนะ ในช่วงวันที่25นะถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:14 น.นะตนุวินาศก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะประมาทเลินเล่อ นะครับหรืออาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะแต่ว่าปัญหาน่าจะรอบด้านเนี่ยเพราะว่าดาวเดี๋ยวจะสักพักนี่จะกองกันตรงนี้นะครับหลายดวงเลยนะครับ 4-5 ดวงเอากันให้เต็มคาราเบลไปเลยนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นหลังวันที่25เป็นต้นไปนะครับอย่าประมาททั้งปวงนะครับแล้วก็นะครับพันธุวินาศเนี่ยบางทีก็อาจจะนะครับอึดอัดในที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับหรือวงศาคณาญาตินะครับสร้างความลำบากอึดอัดใจให้นะครับหรือของเสียของซ่อมหรือถูกบิดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนาะนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับดาวพระพุธนะฮะที่อยู่ในราศีพฤษภ25ถึง29เสวยโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็วันที่30ถึง31เสวยฤกษ์ภูมิปโรอ่ะโดนอะไรเบานิดนึงช่วงนี้นะครับก็นะครับหลังวันที่25ไม่ค่อยดีนะอย่าประมาททั้งปวงนะครับเอาละต่อไป นะดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับแน่นอนครับ1 ถึง 13ไม่มีปัญหาครับเพื่อนดีนะครับสังคมดีเพื่อนรักใคร่กันดีนะฮะแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้มีแต่กัลยาณมิตรนะครับในกรณีที่พื้นดวงเดิมคุณเพื่อนฝูงไม่เสียนะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเพื่อนฝูงคุณเสียอยู่แล้วถูกเอาเปรียบอยู่เป็นประจำก็ระมัดระวังนะครับว่าเราเองจะเสียทรัพย์นะครับเพื่อนฝูงอาจจะบิดเบียนได้นะครับก็ถือว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับก็ถือว่าดีนะเวลาสหชาติเวลาพัฒได้รับผลประโยชน์จากสังคมคนหมู่มากนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของออนไลน์ติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับนะเอาละนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งนะ1 ถึง 10ดีนะครับนะเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ 11 ถึง 14ดีนะครับเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะดีเพราะว่าเราวางแผนเนี่ยนะต่อสู้ช่วงชิงแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีก็คนอื่นเนี่ยเขาวางแผนที่จะมาแย่งหลักทรัพย์เรานะครับต้องแยกกันนิดนึงนะแล้วก็วันที่7ถึงวันที่10เนี่ยเข้านวางปุเอกนะครับช่วงนี้จะทำอะไรยังไงประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเดินทางกันเข้าหาหลังจากนั้นก็หมดโปรครับผมสหชวินาศถึงตัวเราเองด้วยนะสหชาก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดวินาศก็คือทำร้ายเราเบียดเบียนเรานะครับโดนพวกมิจฉาชีพ call center นะครับโดนคนหลอกลวงคนใกล้ชิดหลอกลวงคนสนิทหักหลัง ไม่ค่อยดีนะครับระมัดระวังหน่อยนะสหชวินาศนี่มันคนใกล้ชิดทำให้เจ็บนะก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะระวังรอบด้านดีที่สุดนะครับ14ถึงนะครับ31เนาะย้ายเข้าไปเวลา 19:54 น. 14ถึง24โจโลเลิกนะครับก็เลิกวางแผนเลิกต่อสู้แข่งขันเลิกปล้นเลิกจี้เนี่ยนะครับนะแล้วก็วันที่25ถึง31นะครับเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์เศรษฐีเขาเรียกว่าฤกษ์แห่งความมั่นคงนะฮะฤกษ์แผ่นดินนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังจะเกิดเหตุเพราะเพื่อนฝูงหรือสังคมนะหรือไม่ได้รับผลดีจากสังคมในวันที่28ถึง31นะช่วงนั้นอาจจะโดนบูลลี่นะครับนะพยายามอย่าพิมพ์อย่าเม้มอย่าแสดงความคิดเห็นนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องที่คนเขาใส่ใจนะอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆได้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวอังคารดาวอังคารดีหน่อย นะครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลลาภะเนาะลาภะลาภผลโอกาสรายได้2รายได้3นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าศัตรูหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับถ้ามุมดีก็การ take care ดูแลเอาใจใส่ใส่ใจ นะเอาละลาภะไปไหนล่ะอยู่ในราศีมีนทั้งเดือนเลย1ถึง31ลาภะไปกรรมะเอาละยังไงเรื่องงานเราก็ยังดีอยู่นะโชคลาภเรื่องโอกาสเรื่องงานอะไรก็ยังถือว่ายังปังอยู่ นะครับยังมีคนให้โอกาสอยู่นะครับ แล้วก็ลาภะไปอยู่ในเรือนงานก็แสดงว่ามีความโชคดีเรื่องงานนะครับอาจจะได้เสนอ นะครับเป็นหัวหน้าก็ได้หรือเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรือเพิ่มเงินเดือนก็ได้อะไรก็แล้วแต่เนาะอะไรที่เกี่ยวกับงานน่ะถือว่าเราโชคดีนะครับอีภพเรือนหนึ่งนะฮะอลิไปอยู่ในเรือนของกรรมะก็ต้องแก้ไขปัญหานิดนึงนะอลิก็แปลว่าอุปสรรค นะฮะ อุปสรรคเรื่องงานอะไรประมาณนี้หรือต้องใส่ใจเรื่องงานเป็นพิเศษหรือแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องงานอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันจะหนักจะเบาอยู่ที่พื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นตัวขยายที่หนึ่ง นะครับแต่ดูจากตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็สันนิษฐานได้ว่าจะดีนะครับเพราะว่าลาภผลไปอยู่ในเรือนงานและเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีบางคนก็อาจจะอยากออกจากงานก็ได้หรืออึดอัดในที่ทำงานก็ได้นะเพราะมันเป็น สองเรือนอะเรือนหนึ่งดีเรือนหนึ่งเสียเนี่ยมันจะออกประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับดาวพระอังคารนะที่อยู่ในราศีมีน นะครับ1 ถึง 15ดีเสวยราชาฤกษ์นะครับ16 ถึง 31นะครับเสวยสมโนฤกษ์นะก็เป็นฤกษ์นิ่งฤกษ์สะดวกฤกษ์ใจดี นะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่15จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่11ถึงวันที่15จะเข้านวางปุกเอกนะครับทำอะไรช่วงนั้นดีแล้วก็เฮงนะครับเอาละต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพกัมมะ นะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตก็ต้องบอกว่านะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่ประมาณ1ปีนะก็ต้องอดทนแหละนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานหรือวิถีชีวิตเนี่ยตกวินาศและอยู่ตรงนี้1ปีเลย นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับแล้วก็จะขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นผลงาน นะครับแล้วก็จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่ามันจะหนักจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะครับแต่ถ้าเกิดมีการกินีเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในช่วงของเดือนนั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีดาวพาดผ่านส่งกระแสถึงอยู่เนืองๆนะครับก็เรื่องงานเรื่องวิถีชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับต้องเข้มแข็งนิดนึงมีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนจะน้อยอกน้อยใจ นะคิดเองเออเองว่าคนรอบข้างไม่โอเค นะน้อยใจเยอะนะครับชาวราศีเมถุนเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเมื่อดาวปัญญาอยู่ในเรือนวินาศเลยทำให้เราขาดปัญญา พอเราขาดปัญญาเราก็ทำเรื่องที่แบบ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องที่มันไม่โอเคอ่ะน้อยอกน้อยใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งจะอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะครับคนที่มีเพื่อนฝูงอะไรนะที่ นะครับเป็นชาวราศีเมถุนยังไงก็ต้องให้กำลังใจเขานิดนึง นะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะความรู้สึกนะจะอ่อนแอนิดนึงนะครับหมดกำลังจะท้อถอยละ <laughs> เขาเรียกหมดกำลังแล้วก็ท้อแล้วก็ถอย เพราะอะไรเพราะกัมมะวินาศและเป็นดาวพฤหัสด้วยมันจะยุ่งหน่อยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาตกวินาศคู่ครอง นะครับนำความลำบากอึดอัดใจมาให้นะครับคู่สัญญาคดโกง นะครับไม่ได้รับความจริงใจจากนะครับคู่สัญญา นะครับ ก็ไม่ค่อยจะโอเคนะถ้าเกิดคนโสดเนี่ย ก็ต้องดูกันนานๆแล้วกัน นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่า ได้คนที่เขาไม่จริงใจมีนัยยะซ่อนเร้นนะฮะหรือมีแบบ เขาเรียกว่า พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ ที่แบบยังคาราคาซังอ่ะกับคู่เก่าคนเก่าอ่ะ อะไรประมาณนี้มีเกณฑ์อะไรประมาณนี้พอสมควรแหละนะครับแบบอารมณ์มาตรฐานเลยนะ เลิกกันแล้วแต่ต้องอยู่บ้านเดียวกันเพราะลูกอะไรประมาณนี้ นะอันนี้ก็เห็นใจนะเพราะว่าก็ลูกค้าผมหลายคนเป็นอย่างนี้เยอะนะ คือ เขาก็อยู่เพื่อลูกอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนะแต่อยู่บ้านเดียวกันนะ แต่เขาก็เลิกกัน อันนี้มีเยอะเลยทำเพื่อลูกอันนี้นะครับเพราะว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาสสูงเพราะว่าหนึ่งทั้งกรรมวินาศทั้งปัตตนิวินาศนะครับก็เอากำลังใจช่วยนะครับนะอ่ะพฤหัสก็เสวยโจโลเลิกนะก็เลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับเอาละต่อไปนะครับดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนาะเราจะเรียกว่าภพปุตตะ ที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ นะครับอีกภพเรือนนี่เรียกภพวินาศเลย วินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับกักขังจองจำอึดอัดต่างถิ่นแดนไกลนะเอาวินาศก่อนนะฮะวินาศไปลาพระก่อนนะรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับคนเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์นะ1 ถึง 20นะระมัดระวังหน่อย นะครับวินาศเนี่ยวิ่งเข้าไปเรือนลาภะก็มีคนมาเบียดเบียนพอสมควรนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกิดีดีนะ เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะปุตตะไปลาภะและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเก่งกำไรดีเก่งกำไรเก่ง1 ถึง 20นะครับลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการการสั่งการสินค้าผลิตภัณฑ์ขายดิบขายดีนะครับนะแล้วก็มีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการหาราผลหาโอกาสอะไรประมาณนี้นะ ไม่เสียอันนี้ดีนะแต่หลังจากนั้นหมดโปร นะครับหมดโปรดาว วินาศเป็นเกษตร นะวินาศเป็นเกษตรเนี่ยเอาล่ะถ้ามันไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเรียกว่าความวิบัติไม่ถึงตัว นะแล้วก็เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นไม่ถึงตัวแต่แหมดาวกองกันตั้งเนี่ย4 ดวง 5 ดวงเงี้ยมันก็ต้องมีสักดาวแหละที่เป็นกาลกินี นะครับทางที่ดีก็อย่าประมาทดีกว่านะครับอย่าประมาท ทุกเรื่องนะครับดีที่สุดนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งก็ปุตตะเนาะปุตตะวินาศก็ระมัดระวังในเรื่องของความประมาทเลินเล่อการเอาแต่ใจตัวเองนะครับไม่ฟังคนอื่นนะใครจะชี้จะแนะจะเตือนก็ไม่ฟังอันนี้ระมัดระวังอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับปุตตะนะครับไปวินาศเนี่ยยังหมายถึงความคิดความอ่านนะครับก็ขัดหลักการนะครับไม่ตรงกับคนอื่นแล้วก็ดื้อแพ่งนะอันนี้ระมัดระวังอันนี้จะยุ่งหน่อยนะครับแล้วก็บางทีนะครับปุตตะวินาศและเป็นเกษตรเนี่ยบางทีเข้าข้างคนผิดเข้าข้างลูกหลานบุตรหลานอันนี้ระมัดระวังหน่อย นะครับก็ถือว่าพยายามอย่าประมาทนะครับทั้งปวงดีที่สุดนะครับนะดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีพฤษภนะ21ถึง31เนาะ14ถึง24เวลานะเวลา 14:24 น.นะครับวันที่21ถึง28เสวยโจโรเลอร์ก็เป็นเรื่องต่อสู้แข่งขันช่วงชิง นะครับแล้วก็29ถึง31เสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นะครับแผ่นดินนะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีเมษนะครับ ก็1ถึง7เสวยสริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ขอ8ถึง17เสวยสมโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ แล้วก็วันที่18ถึง20เสวยโจโรฤกษ์นะจุดที่ให้คุณจะมี2ช่วงนะสำหรับเก็งกำไรหาลาภผลหาโอกาสอะไรต่างๆเนี่ย5ถึง7รอบหนึ่งแล้วก็16ถึง17อีกรอบหนึ่งเข้านวังปูเอกช่วงนั้นปังปุริเยเปปุริยังนะครับ เอาละนะครับดาวหลายๆดวงที่อยู่ในเรือนวินาศก็ ยุ่งพอสมควรนะครับอาทิตย์เป็นดาวเกียรติดาวเกียรติอยู่เรือนวินาศก็อย่ายึดถือตัวถือตนอย่ายกตนของท่าน ดาวพุธก็ระวังในเรื่องของการสื่อสารนะครับนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่มือถือจะหายหรือสัญญายกเลิกนะครับพฤหัสตกวินาศก็จะคิดอะไรเร็วนะครับทำอะไรก็ขาดการรอบคอบไต่ตองผู้หลักผู้ใหญ่ เอาใจออกห่าง นะครับเพราะเขามองว่าเราดื้อเราไม่ฟังดาวศุกร์ตกวินาศก็ไม่ค่อยจะนะครับเสบยเท่าไหร่นะครับความสุขอะไรต่างๆเงินทองความรักอะไรเงี้ยก็นะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นนิดนึงไม่ค่อยสดใสร่าเริงหรือมีความกังวลนะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจริญมรณะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ มรณะไปไหนมรณะไปสุภะน้อยอกน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคอยช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานนะครับความดีงามต่างๆมรณะไปสู่พระก็แสดงว่าอะไรนะครับไม่ได้รับการผลักดันสนับสนุนจาก หัวหน้างานนะครับนะทำผลงานมาก็ถูกคนอื่นเขาเอาไปนะเราทำแต่เขาแย่งผลงานเราอะไรประมาณนี้นะครับ นะถ้าเป็นการกินีนะจะยุ่งนิดนึงเลยนะครับมันจะแบบเหมือนกับเราจะน้อยอกน้อยใจความยุติธรรมไม่มีกับเรา นะครับทำอะไรก็ผิดนะครับหาคนเข้าใจไม่ได้น้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนี้นะครับแบบบางทีไปทำงานไม่มีใครคุยด้วยซะอย่างนั้น ทำงานแล้วก็ไม่มีความสุขนะเวลามรณะสุภะประมาณนี้นะก็หาโอกาสนะครับนะทำบุญทำทานแผ่เมตตาเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้อุปสรรค นะครับผ่านพ้นไปได้โดยไวนะครับนะก็ลองดูนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีในพื้นดวงอยู่ในเรือนว่างเปล่าไม่มีดาวศัตรูถือว่าดี นะเขาเรียกว่าสุภะเป็นเกษตรนะครับจะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะและทำงานละเอียดทำงานรอบคอบอึดอดทนนะต้องแยกกันเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเมื่อก่อนท่านเป็นเจ้าเรือนทั้งมังกรและเป็นเจ้าเรือนทั้งกลุ่มด้วยนะแล้วก็ค่อยให้ราหูยืมไปนะครับ นะก็ถือว่าถ้าไม่ได้เป็นการลักินีก็ไม่ต้องตกใจนะครับยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะครับอ่ะ ดาวพระเสาร์นะฮะที่อยู่ในราศีกุมก็เสวยเทวีฤกษ์เป็นฤกษ์นางพญาก็ถือว่าดีฤกษ์สะดวกสบายนะครับต่อไปดาวพระราหูนะฮะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือไปอยู่ไหนไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะครับก็คือไปอยู่ในราศีมีน เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภกรรมะเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับเรายังคงชำนาญการเรายังคงถนัดเรายังคงเก่งนะครับเรายังคงมีไอเดียจินตนาการที่ดีเกี่ยวเรื่องของการพัฒนานะครับเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆนะจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเก่งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องภาษา นะฮะอะไรประมาณนี้แล้วพัฒนางานอยู่เนืองๆนะครับอันนี้ถือว่า ดีราหูดีนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนรับผลด้วยนะครับก็ทำน้อยนะครับได้กำไรมากทำน้อยได้ผลงานมากนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้ถ้าไม่เบื่อไม่เซ็งซะก่อนนะครับก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะครับเป็นแค่ช่วงนี้เองที่ดาวกองอยู่ในเรือนวินาศนะครับหลังจากดาวทยอยออกไปก็ดีแล้วตามลำดับนะครับนะพระราหูนะครับก็ยังคงเสวยสมโนแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนั่นเองนะครับก็ต้องทำใจเย็นๆนะเอาละต่อไปดาวพระเกตุนะครับยังอยู่ในภพสุภะก็ นะครับ ภพที่ดีเนาะ พระเกตุเนี่ยเป็นดาวก๊กวิญญาณ นะครับเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของสายมูเนาะเกี่ยวเรื่องของศาสนาเกี่ยวเรื่องความเชื่อนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับคิดดีทำดีพูดดีนะครับแล้วก็พยายามท่องคาถาอะไรต่างๆที่เขาฮิตกัน นะครับจะคาถาอะไรก็ได้ที่เราชอบเนี่ยนะครับเราก็บริหารจัดการไปนะครับแล้วก็จะเฮงนะครับแล้วท่านใดมีสายญาณ นะครับพญานาคนะครับนะ ก็ลองสวดบูชาท่านท่านก็จะให้คุณในกรณีที่ไม่ได้เป็นกาลกินีนะ นะเพราะอะไรถ้าเป็นกาลกินียังเอามรณะมาไง ถ้าเป็นไทยพื้นดวงนะเป็นกาลกินีเนี่ยก็ไม่ต้องขอพรขอให้ท่านอโหสิกรรมก็พอ นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลกินีขอได้จะขอพรขออะไรขอไปนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทรอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ